สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูปุ๊กรีบมากเลยนะ ก็คือ รีบเอาเงินมาเข้าแบงค์นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าค่ะที่สร้างบ้านนะ แล้ววันนี้ทำสัญญานะคะ เออเป็นวันเสาร์ด้วย แล้วเอาเงินสดมาทำสัญญาครูปุ๊กก็ต้องรีบมาแบงค์เนาะ ซึ่งก็น่าจะเป็นแบงค์บนห้างเท่านั้นเองนะคะ ก็รีบมากเลยกลัวจะปิดนะว่าวันนี้ครูปุ๊กก็ไปทำงานที่ออฟฟิศด้วยเนาะ เอ่อก็เลยจะบอกว่าจริงๆวันนี้นะคะ หลายธุรกิจนะทำทำต่อไม่ได้เนาะแล้วก็หลายธุรกิจไม่รู้จะเริ่มยังไง คนอยากทำธุรกิจก็เยอะ แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงครูปุ๊กบอกแบบนี้เลยนะคะว่าถ้าใครอยากเริ่มธุรกิจนะ แล้วอยากเป็นแบบครูปุ๊กนะก็คือสอนหนังสือด้วยนะคะแล้วก็อยากจะทำธุรกิจรับสร้างบ้านนะ จะบอกเลยว่าเริ่มเริ่มวันนี้ได้เลย แบบที่คุณลองทำดูก่อนก็คือวันนี้นะครูปุ๊กจะมีการรับสมัครนะคะ agent นะเอ่อรุ่นที่ 3 นะคะ รุ่นที่ สาม แล้ว เพราะว่าปกติเนี่ย agent ก็คนก็จะนึกถึงขายบ้าน ขายที่ใช่ไหมปล่อยบ้านเช่าใช่ไหมคะครูปุ๊กไม่ได้มีแค่นั้นนะครูปุ๊กจะมีสอนในเรื่องของการขายรับสร้างบ้านด้วย การทำรับสร้างบ้านเนี่ยไม่ได้ว่าใครจะทำได้นะ คุณต้องเข้าใจในส่วนของ process การทำงาน งวดชำระเงินนะคะ ทีมงานที่จะช่วยคุณทำไม่ว่าจะเป็นการตลาดสถาปนิกวิศวกร คุณสามารถจ้างคนทั้งหมดนี้ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้คุณมาเริ่มเป็น agent กับเราก่อนนะมาเริ่มดูก่อนว่าเขาทำงานกันยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณต้องมาอบรมกันก่อนนะคะ ซึ่งครูปุ๊กเนี่ยจะมีนะอบรมนะคะเอ่อในเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้านี้นะวันที่ ยี่สิบสาม ที่หัวหินนะคะ รอบนี้นะจะเป็นรอบที่ครูปุ๊กก็จะอธิบายในเรื่องของการทำงานทั้งหมดให้คุณฟังเลย เราก็เริ่มทำงานกันเลย แต่ว่าต้องมาอบรมนะ ตอนนี้ครูปุ๊กค่อนข้างจะเอ่อ strict ในเรื่องของการอบรมมากเลย เพราะว่ามีหลายคนที่ไม่เข้ามาอบรมแล้วอยากมาเป็น agent เนาะ แล้วก็เวลาให้ข้อมูลลูกค้าเนี่ยให้ไม่ถูกต้องใช้เอกสารไม่ถูกต้องเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ครูปุ๊กอาจจะไม่ได้อนุญาตให้ใช้รูปทั้งหมด ของของบริษัทเราถ้านะคะ ถ้าไม่ได้มาอบรมก่อน ต้องมารู้จักมาเห็นหน้าเห็นตากันก่อนเนาะ ดังนั้นนะคะวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะ ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใครสนใจนะเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาเอ่อลงทะเบียนเรียนกับครูปุ๊กได้เลยนะคะ แต่รอบนี้จะมีค่าใช้จ่ายแล้วนะ เพราะว่าเราอัดข้อมูลกันแบบว่าเต็มที่เลย อัดกันแบบเต็มเหยียด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนนิดนึงนะ ใครสนใจทักมาที่ ไลน์ แอดแอดระเบียงขาวนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายท่านละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่าน จะบอกเลยว่าที่อื่นเก็บคุณหลายหมื่นนะเนี่ยสำหรับการเป็น agent นะคะ แต่เราเนี่ย รอบรอบหนึ่งรอบสองที่เรารับอบรมเนี่ยเราไม่ได้เก็บเงินใครเลยนะ เพราะว่าเราอะอยากให้ทุกคนได้งานจริง แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่นะคะ เอารูปเราไปใช้เนาะแล้วก็ มีการไปแอบอ้างนิดหน่อยในเรื่องของการเป็น agent ดังนั้นเราขอเจอทุกคนก่อนมาอบรมกันก่อนนะคะเราอยากได้คนที่ทำงานจริงๆเพราะการที่คุณมาอบรมฟรีเนี่ยนะคะบางคนไม่ได้ไม่ได้ทำงานจริงก็คือมาแล้วไม่ได้กลับไปทำดังนั้นเนี่ยรอบนี้นะครูปุ๊กจะนะคะเอ่อท่านละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่อท่านนะคะหนึ่งวันนะคุณก็จะได้ข้อมูลแบบเต็มแล้วก็ลงทะเบียนเซ็นสัญญากันไปเลยนะคะแล้วก็ทำงานกันเอ่อเริ่มทำงานกันได้เลยสำหรับใครที่แบบว่ามีความมุ่งมั่นเต็มที่เพราะครูปุ๊กอยากได้คนมาร่วมงานเยอะๆนะคะการขายบ้านไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่คุณต้องเข้าใจมันด้วยนะเดี๋ยวเราในรายละเอียดเราจะมาว่ากันอีกทีเดี๋ยวตอนนี้ครูปุ๊กรีบไป เอาเงินเข้าแบงก์ก่อนนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย